สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บพ้อกับช่องอีสานบ่าวบ้านครับ ผมบิ๊กเอื้องพี่บุญครับ
ผมหยอกน้องวัวซ้อครับ
ครับวันนี้พาพี่พาน้องมากินจุครับ เนี่ยไม่ไหม้นะครับเพิ่งเอามาจากเขียง
ได้บรรยากาศเป็นตาหน่ายเลยแม่นบ่
ครับ เพิ่งเลิกกะมาครับ ออกกะมานี่ส่วนผักครับ
อุ้ย
มีหมึกแดงมะระขี้นกแล้วก็ ลิ้นฟ้าครับ ผักชีต้นหอมครับ
เนื้อก็ครบเครื่องครับ
ครับ
มีตับ มีผ้าขี้ริ้ว
ครับ
อุ้ย แบบ จั่งซี้เลยครับ
ครับส่วนแก้วนี่รสเด็ดครับ สูตรพิเศษครับ
สูตรสูตรใด
สูตรลับครับ สูตรลับ สูตรลับ
สูตร สูตรอุบลบ่นี่
ครับผม สูตรอุบลครับ
แม่น โอ๊ย
อันนี้เนื้อเป็น <coughs> เนื้อเศษนะครับเราเอามา เอามาต้มครับเอามาต้มมาออมครับ
มาต้ม อ๋อ
ก็ได้หรอกครับ กินครับ
มาครับ มาใส่นำกันครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับกินแล้วก็นอนครับ
กิน กินแล้วก็นอน <laughs>
ครับ เดี๋ยวกิน
เอาแบบ กิน กินแบบ แบบมีอรรถรสให้เบิ่งจักบาทแหน่
ครับครับ
แบบ แบบใดแบบมีอรรถรสแบบแบบใด
โอ้ย จั่งใดล่ะ เห็นเขาเฮ็ดกินน่ะ ปลาขี้ริ้วห่อตับอะครับ
เอ้า จัด จัดจัดให้เบิ่งจักบาทแหน่
ขี้ริ้วพันตับครับ
มันเป็นจั่งใด อืม
เดี๋ยว
ไอ้
มันต้องใส่มือนะใส่มือนะ
นั่ง แม่น นั่งจั่งซี้มันบ่ถนัด แบบโกงโกะใส่เบิ่งจักบาทก่อนนะ พู้น <laughs> โกงโกะใส่เบิ่งจักบาทก่อนนะ
<laughs>
นี่ อุ้ย
ครับ
อืม อ้ำ
อืม
เป็นใด
ขอท่าครับ
อู้ คัก
ผมลอม
อืม บัดทีนี้คิวผมลองเบิ่งดูบัดนี้ มาเบิ่งดู ตุ้ยใส่เบิ่งคักคักจักบาทดูนี่ ได้บรรยากาศเป็นตาหน่ายเลยแบบนี้
แม่น
แม่นบ่เจ้าว่าได้บรรยากาศเดะแบบนี้ อืม คิดฮอดบ้านเลย
<laughs>
<laughs>
ออกกะมาเนาะ คิดอยากกันก็เลยแวะซื้ออยู่เขียงเพิ่นครับ
อืม เข้าท่าเป็นตาหน่ายเลยครับ อุ้ย ลองเบิ่งดูนี่ มันคักบ่
อืมแจ่วสุดยอดเลย
อืม อ้ำ อืม
เป็นไง ขมอำลอมบ่
อูมามิ
<laughs>
อืม เข้าท่าเหมือนกันนะ
อืม ผมชิมเบิ่งอ่อมต้ม
อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาซิมเบิ่งนำเด้
<laughs> มาฮ้อนนะครับ
บัดนี้
ควันห่วยๆเด้อ
บรรยายบ่ถูกปานใดดอก มันแซ่บแรง อืม บรรยากาศ วุ่นว่าซั้นครับ <laughs>
กัดเบิ่งมันเย็น <laughs>
ลองต้ม ลองต้มฝีมืออาจารย์อึ่งอุบลครับ อืม ว่าสิซดร้อนร้อนเย็นก่อนซ้ำ เข้าท่าบ่ ลองเบิ่งดู
แซ่บบ่
อืม อู้เหือตัดออกตัดออกเลย
อืม
คักเป็นตาหน่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ บ่มาถือว่าพลาดหลาย สิให้บอกพิกัดอยู่บ่ครับ <laughs> อืม เข้าท่าอยู่เด้เนาะเห็นแต่ในคลิปเขา
ผมเคยเห็นตักเอาบ่
แม่นแล้วเด้บัดนี้
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs>
อืมลองเบิ่ง ใส่นะ บ้าอยู่
มามามาไปสิซอยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
จังแบบ อืมเหนื่อยไหมเนาะครับ
แม่นครับเนื้อใหม่ๆเลย โอ้ขั้นตอนนี้มันน้อยโพดเอ้าลองเบิ่งดู
โอ้
<laughs> มันใหญ่โพดบ่
ใหญ่โพด
มาหาหมอกวนคือเห็นนอนต่ององอยู่นี่
อือ ขังเมียมันในห้องเนาะ
<laughs> เป็นจั่งใดอย่าจื่อแม่นบ่
อืม
จุดยากันยุงผ้าห่มคลุมหัวอยู่
อืม
เลยบ่กล้าปลุก ก็เลยไปกลับเลย
อืม
บัดใดแท้ โอ้คือคักแต่ว่าคนบ่ย้านเมีย
อืมธรรมดาเนาะ
ขังเมียไว้ในห้อง
อืมว่างมันนอนนอก
เจ้าของนอนนอก <laughs>
โอ้คักคัก ตรวจในเพลงน้องนะทำไมไง อืม
โชว์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เพี้ย
อืม
ของเขา <laughs> อืม
เสียงจักเหียเสียบ่ได้มาเนาะ อันนั้นเพิ่นงานงานไหนครับติดประชุมมื้อนี้
<laughs> ซุปใหญ่เพิ่นติดประชุมพู้นแหล้ว
อืมประชุม อืม ลูกผู้ใดมาคือตื่นแต่เช้าแท้
<laughs>
เด็กน้อยตื่นแต่เช้าธรรมดา
เนาะแม่นอยู่ดอก <coughs> อันนี้ก็เวลาจักโมงแล้วนี่บ่แม่นตีห้ากว่าแล้วติ
อ่ากว่าเนาะ
<laughs>
ใช้น้ำซ่าบ้าวหยอก
เนี่ยอันซ่า
โอ้น้ำซ่า เป็นหยังคือว่าน้ำซ่าแม่นบ่จักบ่ พอกินไปมากๆมันสิซ่าตามแขนตามขาไหม
โอ้
ซ่าไปเบิดเลยไหม
<laughs> บ่ว่าเจ้าของเมาจักหน่อยแม่นบ่
เออบ่
บ่ว่า ว่าซ่าเอาซื่อซื่อ
ซ่าบ่ท่านี่ จับเตียงมานี่ ก็จังสิตกเตียงเด้
เออ
เมาบ่ต่อ
เออ <laughs>
<laughs> ลิงบ่ต่อ ห้องหมุนบ่ต่อ
เรือนอยู่ใกล้ใกล้นี่อย่าให้ได้ย่างเข้าไปส่งเดะ
เออ
<laughs> อืม
ผักต้มอีกนะบ้าวหยวก
เออ
อันอันครับพี่ อืมแซ่บอยู่
ตักต้มให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ อุ้ยคักพัฒนาเลยพี่น้อง เต็มเลย อืม อืม
อายฮ้อนโอ้ยเขาท่าบ่
ไอฮวนๆเลยพุ่นนะ
ยืนฟ้าครับ
เหี่ยสัดออกสัดออกอุ้ย ปานอาบน้ำ
อืมพี่น้อง
เห็นไอ้บ่าวเฒ่าเพิ่นเนาะ
อืม
เพิ่นกินอู้กินเป็นตาแซ่บแรง
กินแต่แจ่วแห้งเลย
กินจั่งใดจั่งสิเป็นตาแซ่บคือจั่งเพิ่นกิน
อืม เขาไว้เป็นติ๊บอ่ะ
เออ
อืม
<chuckles> นี่
อืม ประตู
อืม
ไปไหน
อูมามิ
<laughs> มี
<chuckles>
มีสั่งมาสั่งเพื่อนว่ามี
อืมอุ้ย
เอากล้องเอากล้องกันไป
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วคนใจไปแล้ว
<laughs> คนใส่ไปแล้ว
คนเทียดอยู่พี่
<laughs>
อืม โอ้เสียบอ่ะ ขอท่ามา
ได้การ
อยากนอนอยากนอนมาในช่วงนะครับ
อืม บ่มีคำสิเว้าแล้วแซ่บ
เพชรบ่
<chuckles> เผ็ดก็เผ็ดอยู่ ฝากติดตามช่องแหน่เด้อครับ
ครับผม
อีสานบ่าวบ้านครับ ร่วมดาราภาคอีสานครับ
อืม
ร่วมดาราภาคอีสาน อื้อหือ
แต่แต่เสี้ยนชักแหเสียครับมื้อนี้บ่ได้มาที่ประชุม
ติดประชุม
เพราะว่ามันต้องมันต้องออกนะครับงานตัวนี้
อืม อู้คักเดะเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่นแม่น อืม
อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาลองชิมเบิ่งนำจักบาทเด้ คือสิคัก อืม อันนี้เขาบ่เอิ้นผักหยังเกาะพี่ เห็นไหม
หืม ผักแพรว
ผักแพรว
อืม
อู้คัก อืม อู้ เข้าท่าเดะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ อืม คักๆๆๆๆ
อืม
ฝากติดตามช่องอีสานบ่าวบ้านแหน่เด้อครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ คนละหนึ่งไลค์ก็ยังดีครับ
ครับผม ไปทำนำดีสิวะ
<laughs>
อืม
เงียบแตกอย่างตายเหรอ
อืม อ้าวตับมันบกอยู่
หืม
มันบกอยู่
เนี่ย
ตับ
ครับ หืม
อืมเห็นไหมเราอยู่ โอ้ติดใจต้มมะ กินเฮ็ดเองแซ่บเองครับ ให้เฮ็ดหยังอ่ะ
กินฮอดเมีย
<laughs> อืมแซ่บจัง
โอ้
น่ากินเนาะครับ เป็นไหนบ่าวท่าเพิ่นกินครับเป็นน่าแซ่บ
อืม อ้าม
อืม แซ่บอยู่ครับ
คักอยู่เด้เนาะ
อืม
สมอยากอยู่สมอยากอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมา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 
เอาท่าครับ
อืม
อืมบ่าวหยวกก็บ่กินผักว่ะ
โอ้ยบ่กินจั่งใดเบิ่งเบิ่งอะของมันเบิ่งอะ
อืม เอาคลิปไหนพาไปใช้หนูได้บ่าวหยวก
ใส่หนูติ
ครับผม
แม่นอยู่อยากไปอยู่ มักอยู่คันทางนี่
อืม
สิเอา
บ่บ่ย้านบ่หนู
บ่ย้านแต่หนูปากแดง
อื้อยืย
<laughs>
<laughs>
สิ
ผีได้บ่
บ่แม่นจั่งซั้น
อ๋อ <laughs>
สิได้เอาคลิปใหม่ใหม่ให้
ให้พี่น้อง
ให้พี่น้องได้ติดตาม
อืม
ให้ฝากให้พี่น้องติดตาม คลิปต่อไปอีกนำ
ครับผมครับผม พูดบอกกับพี่กับน้องพุ่น
โอ้บ่แม่น <laughs>
อืม บ่าวตกไปกับก็จำนี่แหละ อยากครับแต่กินแท้ๆมันกินได้บ่หลายหรอกครับ แต่มัน มันอยากกินนะครับเลยพากันแวะเถียง เลยซื้อมากินครับ
ความสุขเล็กๆน้อยๆ อื้อ แน่ว่าแต่ผมให้ ว่าอึ่งก็ให้คือกันเนี่ย
อืมน้ำหมอกมันลงครับเดี๋ยวคันสิแกล้งน้ำหมอกมันลง
ติ อืม มาหามื้อหน้าอย่าให้เห็นนอนอยู่ข้างนอกอีกคือเก่าเดะ
อื ม
บ่แม่น โอ๊ย คันสิปลุกก็จักจั่งใดอยู่เนาะ เห็นนอนผ้าห่มคลุมหัวอยู่
แม่นบ่
เหลียวเบิ่งยากันยุงกองโจ้โก้อยู่
จำ
<laughs>
<laughs> จำคนผิดหรือเปล่า
แม่นบ่
คนละคนหรือเปล่า
มาฮอดเห็นตั้งแต่นอนอยู่เตียงจ่องหง่อง เห็นแต่ปิดประตูไว้ ล็อกประตู อ้าว แนวใดอีกน้ออ้ายน้อ ซั้นดอกว่า บัดใดแท้ล็อก ล็อกเมียไว้ ให้เจ้าของมานอนนอก อุ้ย น่ะเห็นตั้งแต่เจ้านี่ล่ะผู้เดียว <laughs> เออเฮ้ย
เป็นไหน เป็นไหนบอกว่าแล้วจะเก่งกับห้องเมีย ขังไว้ในห้องโลด ดี
<laughs> เจ้าของเนาะเอ้
เฮามานอนนอกเออนอนนอกก็สบายใจมันนะมันเปลี่ยนบรรยากาศพร้อม
ย โอ๊ย เปลี่ยนบรรยากาศ เอา ๆ ๆ ก็คือจั่งว่านั่นล่ะว่าซั้น
อืม นอนผู้เดียวสบายใจนะ ขังไว้ในบ้านเลย
โอ๊ย
บ่ต้องไปไสเลย หือ
กินไปนำเว้านำ
อืม แต่คือเก่า
มีความสุข โอ๊ย คักหลาย
สมัยเด็กน้อยนี่เพิ่นบ่ให้กินนะ
โว้ย
ถ้าคาวโคง ผู้เฒ่าบ่ให้กินง่ายเด้อ
ตับหวานเพิ่นก็ว่ากินมัน
อืม
มันสิดื้อบ่
อืม
โอ๊ย เขาเจ้าตั๋วอือ
เพิ่นว่ามันยังน้อยอยู่เพิ่นว่าเดะเพิ่นหวงไปว่าซั่นเถาะ <chuckles>
เออ ผู้ใหญ่เพิ่นตั๋วกินเนาะ <chuckles>
อืม เห็นบ่ไตไก่
อืม
มันหยาบเพิ่นว่าเดะ
อา
มันสิหยาบสิมึนเว้าบ่ฟังความเพิ่นว่าเดะหม้องมันแซ่บเนาะก็เดี๋ยวก็กินเองเนาะ
อืม <laughs> ผู้เฒ่าตั๋วกินน่ะ
อืม แน่นอนนะผู้เฒ่าของโบราณ
อืม
ของโบราณนี่บ่แม่นโบราณในเราคุมื้อเดะตามโบราณ
เออ อืม
ครับครับแซ่บ
เอาพอหอมปากหอมคอ
อืม
คอนเทนต์หน้าเราสิไปใส่หนูเดะเนาะ
ครับผม
ให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามกันจักหน่อย
ครับ ก่อนไปก็จักคำก่อน พี่น้องๆได้
อู้เอา ๆ ๆ ลอง ลองให้พ่อพี่น้องเบิ่ง โอ้ โอ๊ย
โอ้มันแตกเฮ็ดจั่งใดนี่
โอ๊ย ปู๊ย เต็มเลย
อ๋อส่ำนี้ล่ะส่ำนี้ครับ
เอา เอาบัดทีนี้ก็สิกราบลาพ่อแม่พี่น้องแล้วเด้อครับบัดนี้
นะ ครับผม ครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ๊ย สิเอา เอาฮาตอนจบพร้อมพู้นเดะเดี๋ยวนี้ เอาฮาตอนจบ
แล้วเดี๋ยวมันถึกหน้าลงกัน <chuckles>
<laughs>
เด้งบ่ถูกเว้ย
เออ